ฟังเสียงนกฮ้องพี่น้อง มี FC ถามว่าต้นอีหยังต้นใหญ่ๆนี่ว่าตินี่มันคือป่าสนจ้ะนี่ต้นสนเนาะ ทางยุโรปเขาเจ้าสินิยมปลูกต้นสนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นนี่ปลูกไว้ถ้าขายหรือไว้ถ้าเฮ็ดฟืน ไว้ใส่เตาฟิงหน้าหนาวพี่น้อง นี่คือเป็นป่าสน เพิ่นก็สิปลูกไว้เป็นแถวไปพุ่น ถนนที่ข่อยเฮ็ดหมู่บ้าน สะอาดสะอ้านดีบ่พี่น้องข่อยเก็บกวาดเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ต้นสนเนาะจ้ะเนาะที่ FC ถามมา นี่ต้นสูงขึ้นไปพี่น้อง ถ้ามีคนมาสั่งซื้อเพิ่นก็สิตัดขายถ้ามันใหญ่พอขายได้ เพิ่นก็สิตัดขายหรือตัดเฮ็ดฟืน ไว้หน้าหนาว เพราะว่าทางยุโรปช่วงหน้าหนาวเพิ่น ก็บางบ้านเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิมีเตาฝิงเนาะจ้ะเนาะก็ใส่ฟืนแทน ให้มันอบอุ่นความหนาวเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ต้นสนหมดละจ้ะอ้อม เพิ่นนี่ปลูกต้นสนเต็ม